สวัสดีทุกคน วันนี้ครับอยู่เกม Banana Kong นั่นเองครับวู้ฮู้ซึ่งวันนี้ครับเราก็จะมาเล่นเกมนี้กันนะ เป็นเกมแบบ เราจะได้รับสวมบทนะครับเป็นลิงนะครับ นี่เป็นกิ่งนี่ที่กำลังกินกล้วยอยู่ครับ แล้วเราก็ต้องไปเก็บกล้วยนะครับ เออมาเดี๋ยวเรามาเริ่มเกมกัน ไม่พูดพร่ำทำเพลงอะไรแล้ว โอ้ โอ้โอ้ วันนี้นี่เก็บกล้วยเก็บกล้วย ชึบ ชึบ กล้วยมันจะระเบิดมาแล้วเราก็ต้องวิ่งหนีนะเออ ตอนนี้เราต้องวิ่งหนี อ๋อกระโดดได้แบบนี้ นะ โอเค สไลด์สไลด์ อ๋ออันนี้โอเค เขาก็สอนก่อนแล้วนะครับตอนแรกนะฮะ ชึบชึบชึบ อ๋อ มันมีแบบนี้ด้วย เก็ตแล้ว เออแบบนี้โอเค โอเค อุ้ยแบบนี้ โอเค อ๋อสไลด์แบบ สไลด์อย่างเท่เลยเมื่อกี้คือแบบพุ่งไปเลย สไลด์ได้นะ สไลด์ทำไงแบบนี้ใช่ไหม อ๋อ พุ่งไป พุ่งไปชน โอเคเขาให้เริ่มแล้วเขาจะไม่สอนแล้วนะครับ ชึบ โอ้ เออ ผมไม่เคยเล่นเกมนี้อ้อย โอ้โห แต่มาเท่านี้นะฮะ อะไรเนี่ย อ๋อ อ๋อเราสามารถซื้อสัตว์ตัวอื่นได้แต่เราต้องมี คือสัตว์แต่ละตัวเนี่ยมันก็จะเท่ากับไอ้นี่นะ เท่ากับกล้วยเราต้องเก็บกล้วยให้ได้เยอะๆเราถึงจะได้สัตว์นะ500เป็นยีราฟไงมีเต่ามีงูมี นกทูแคนมีนกหมี หมีเอ้ยไม่ใช่นี่หมูป่าใช่ไหมโบอาเนี่ย ดับเบิลบูส ดับเบิลบูสอะไรเนี่ย ก็มีสัตว์หลายตัวอยู่นะ แล้วก็มีของตกแต่ง ก็เป็นประมาณนี้ มี power up ด้วยเหรอ อ๋อ แล้วออกไง โอเคมาเล่นอีกรอบหนึ่ง เล่นอีกรอบนะครับ ขอแก้มือใหม่ เฮ้ยกระโดดหลบกระโดดหลบ สวย เออ จึบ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  โอ้ย ชน เล่นอีกรอบหนึ่งมา โอ้ย มาโดดผาเลยเหรอ โอเค โอเคโอเค ยากนะเนี่ย โอ้ย โหโดนจระเข้ครับ เล่นอีกรอบหนึ่งมา รอบนี้ตั้งใจแล้ว ผมค่อนข้างลืมสูตรที่เขาสอนไปอ่ะเกมนี้มันโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออเดี๋ยวมีดอกไม้เลยด้วย ดอกไม้คือ อ๋อ โอ้ย ยากนะเกมนี้เนี่ย มา เออ จุบจ้ำวู้ วู้ ชุบ โอ้ ชุบจ้ำวู้ อืม อืม โอ้ยหืม มา อีกรอบนึง เออ อุ้ยท่ออะไรอ่ะ Use the power dash อ๋อโอเค อืม โอ้ ผมลืมใช้ power อีกแล้วมา รอบนี้ขอใช้ อันนี้ฮะ ทนไปเลย โอเค กลับไปอุ้ย อุ้ย พุ่งไว้ ชึบ พุ่งไปเลย สวย โอเค วันนี้มาถึงน้ำแล้ว โอ้ยระวังโอ้ยโอ้ยปลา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 ครับขาปลาขา วันนี้มีปลาปลากระเป๋าเลย ต้องระวังให้ดี นี่จะแลกคอโอ้ยโอ้ยอะไรเนี่ย โอ้ย โอ้ย ปลาเบิกปลาเบิกจระเข้มาแล้วจระเข้มาแล้ว no โอ้ยโดนครับ แต่ยังไม่ตายฮะ พุ่งไป โอ้โหมาถึงไหนเนี่ย ถึงไหนครับเนี่ย เดี๋ยว โอ้โหโอ้ย โอ้ยโอ้โห มา อีกรอบเลย เออ โอเคโอเค โอ้ยจระเข้เกือบมาไปแล้วไงถ้ากระโดดลงไปเมื่อกี้ถ้าพลาดลงไปเมื่อกี้ เออกระโดด พุ่งไปนะเมื่อกี้ เอออีกาอีกาอีกา ลงมาในเหมืองใช่ไหม มันคือตัวอะไรอะ ค้างคาวเลยอีกาเลยโอ้ โอ้ยกล้ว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 ย กล้วยมารัวๆเลย เออ เรียบร้อย มา ใช้ หัวใจสีเหลือง ลงมาใหม่นะฮะ ชนไปเลย โอ้ระวังให้ดี มันจะมีร่วงๆมา เกมนี้สนุกนะแต่เล่นยากไปหน่อย ถ้าใครเล่นชินแล้วก็อาจจะง่ายฮะโอ้ มา อยากได้สัตว์ตัวใหม่อ่ะ โอ้ยตอนนี้มีตังค์762ละน่าซื้อได้บ้างแล้วยีราฟเต่า เอาตัวอะไรดี ยีราฟหรือว่าเสือเอาตัวนี้แล้วกัน โอเค ได้แล้วนะฮะ ตอนนี้เราได้เป็นเสือฮะ มาเริ่มเล่นกัน เอาทำไมไม่เป็นเสือ อ๋อนี่นี่นี่ อ๋อมันเป็นอีนี่มันเป็นตัวช่วยอุ้ยขอบคุณมากเสือนายเร็วเกินไปโอ้ มันส่งเราถึงไหนเนี่ย ส่งเราถึงนี่โหสุดยอด แฟนเกล เออ เออเออเออ โอ้จระเข้มันยังงับผมเนาะ นกนกนกขี่นกเหรอขี่นก เออ เออ เก็บ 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 เก็บกล้วยครับ เก็บกล้วย โอ้ย รู้สึกเหมือนได้เล่น Flappy Bird โอเค เก็บอีก ระวังปลาด้วยนก โห แต่นกไม่เต็มใจขี่ โอ้ย เออ โอเค โอ้ย โห ไม่ไหว มา ชึบ เก็บไป โอ้ ผมน่าจะไปข้างล่าง มา ชึบ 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 super jump โอเค โอ้ย อะไรอ่ะ ขอใช้ตัวช่วยนะ อ่ะ ชึบ มาแล้วนะฮะ ตอนนี้ ชึบ โอเค ตอนสุดท้ายแล้วนะทุกคนที่ผมจะเล่น ขี้เกียจเล่นแล้วเนี่ย ชึบ อ่ะ ชึบ อ่ะ ชึบ โอเค สวย เก่งมาก เออ โอ้โห โอ้ย ทุกคนก็สิ่งที่ครับ เราขอลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย